ก่อนออกเดินทางไกลทุกครั้งนะคะ แน่นอนว่าส้มก็ต้องเอารถเข้ามาเช็ค เพื่อความปลอดภัยและก็ความสะดวกระหว่างการเดินทาง ตอนนี้นะคะส้มอยู่ที่ MMS Bosch Car Service ซึ่งตอนนี้เขามีเช็คสภาพรถฟรี ยี่สิบสี่ รายการ เบื้องต้นนะคะ พี่พนักงานก็จะขอข้อมูลของเราก่อน จากนั้นนะคะก็จะทำการตรวจเช็ครถของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ ระบบหล่อเย็น ระบบไฟส่องสว่าง ระบบแอร์ ระบบเชื้อเพลิง ระบบบังคับเลี้ยว ระบบรองรับน้ำหนัก ระบบเบรก ระบบส่งกำลัง รวมไปถึงระบบความปลอดภัยอื่นๆ พี่พนักงานนะคะ ก็ทำการตรวจเช็คอย่างละเอียดมาก ส่วนเรานะคะ ก็ยืนให้กำลังใจพี่เขาอย่างเดียวเลย จากนั้นนะคะ พี่พนักงานก็จะนำคอมพิวเตอร์มาช่วยเช็คโค้ด สามารถเช็คไฟเตือนต่างๆ อ่านโค้ดลบโค้ดได้ ก็จะมีรายการที่มีปัญหาก็คือตัวยางปัดน้ำฝน พี่เขาก็เลยแนะนำนะคะ เป็นตัวบอสยางปัดน้ำฝนตัวนี้เลย วัสดุดีเกรดพรีเมียม ใช้ได้กับรถยุโรป เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย แต่ที่พิเศษไปกว่านั้น MMS Bosch Car Service ฉลองครบรอบ สิบห้า ปี แจกเปอร์โยสร้อยคอทองคำ และอื่นๆ อีกมากมายมูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท ใครที่มีแผนอยากจะเช็ครถ รีบสตาร์ทรถและพุ่งตัวมาเลย มารับบริการจาก MMS Bosch Car Service นอกจากจะได้รับบริการที่ดี ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลอีกด้วย